พุทธกิจ สี่สิบห้า พรรษา โดย สุรีย์ มีผลกิจ อ่านโดย พระมหาไพรัช ปญฺญาวชิโร เปรียญธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร กรุงเทพมหานคร พรรษาที่สอง ประทับจำพรรษาณเวฬุวันวิหาร กรุงราชคฤห์ พระภัททิยะอุปสมบทแล้ว ฟังพระฟังพระธรรมเทศนาจากพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้สำเร็จวิชชาสาม เป็นผู้ไม่ประมาทบำเพ็ญเพียร สมาทานประพฤติธุดงค์สาม ปฏิบัติวิปัสสนา ไม่นานนักก็บรรลุพระอรหันต์ พร้อมด้วยอภิญญาหกในพรรษานี้ ขณะที่พระภัททิยะอยู่ป่าก็ดี อยู่โคนไม้ก็ดี อยู่เรือนว่างก็ดี จะเปล่งอุทานว่าสุขหนอ สุขหนอ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลความนั้นแก่พระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยคิดว่า พระภัททิยะคงไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ คงหวนระลึกถึงความสุขในราชสมบัติ จึงได้เปล่งอุทานดังนี้เสมอ พระพุทธองค์มีรับสั่งให้หาพระเถระ จึงตรัสถามว่า เธอเห็นประโยชน์อะไรในการเปล่งวาจาดังนั้น พระภัททิยะทูลว่า ข้าพระองค์พิจารณาเห็นเหตุ คือสุขอันเกิดแต่วิเวก และสุขอันเกิดแต่ผลสมาบัติ อันยอดเยี่ยมนี้ จึงเปล่งอุทานว่าสุขหนอ สุขหนอดังนี้ พระกิมพีระเจริญวิปัสสนากรรมฐานบรรลุพระอรหันต์ ได้สำเร็จวิชาสามปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปด อภิญญาหกในพรรษานี้ พระเทวทัตเจริญฌานสี่ได้โลกิยะอภิญญา พระอนุรุทธะอุปสมบทแล้วเรียนกรรมฐานจากพระสารีบุตร สำเร็จทิพยจักษุญาณ จากนั้นหลีกไปบำเพ็ญเพียรอยู่ที่ปาจีนวังสะมิคทายวัน แคว้นเจตี พระภัคคุอุปสมบทแล้วหลีกไปบำเพ็ญเพียรที่ภารกะโลนการาม ใกล้กรุงโกสัมพี แต่ผู้เดียว ครั้งหนึ่งถูกถีนมิทธะครอบงำ จึงออกไปเดินจงกรม ได้ล้มลงในที่จงกรมนั้น พยายามลุกขึ้นเดินจงกรมต่อ พร้อมกับพิจารณาสังขาร เห็นโทษของความไม่เที่ยง เกิดความเบื่อหน่าย จิตหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส บรรลุพระอรหันต์ณที่จงกรมนั่นเอง พระอุบาลีเมื่ออุปสมบทแล้ว ทูลขออนุญาตไปบำเพ็ญเพียรในป่า พระพุทธองค์ทรงเห็นอุปนิสัยของพระอุบาลีว่า ต่อไปจะเป็นผู้ชำนาญในพระวินัย ถ้าอุบาลีไปเจริญสมณธรรมในป่าก็จะสำเร็จแต่ด้านวิปัสสนาธุระเพียงประการเดียว หากเธออยู่ในสำนักของเราจะสำเร็จทั้งคันถธุระและวิปัสสนาธุระ คันถธุระก็คือฝ่ายการเรียนพระปริยัติ วิปัสสนาธุระก็คือฝ่ายบำเพ็ญเพียรภาวนา จึงตรัสว่าเธอจงเจริญสมณธรรมอยู่ณที่นี้เถิด พระพุทธองค์ทรงสอนพระวินัยปิฎกแก่พระอุบาลีด้วยพระองค์เอง พระอุบาลีบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมปทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหกในพรรษานี้ ต่อมาภายหลังท่านได้วินิจฉัยเรื่องสามเรื่องคือ เรื่องพระเรื่องภารุกัจฉุกะ เรื่องอัจฉุกะ และเรื่องกุมารกัสสปะ เมื่อวินิจฉัยเสร็จแต่ละเรื่อง พระศาสดาได้ทรงประทานสาธุการ ทรงยกย่องพระเถระว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้ในทางวินัยธร ในเวลาแสดงปาฏิโมกข์ พระอุบาลีเถระได้ให้โอวาทภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุผู้ออกบวชใหม่ๆด้วยศรัทธา ยังใหม่ต่อการศึกษา ควรคบหากัลยาณมิตร พำนักอยู่ในหมู่สงฆ์ผู้ฉลาด ศึกษาพระวินัยให้เข้าใจ เป็นผู้ฉลาดในสิ่งที่ควรและไม่ควร ไม่ควรประพฤติตนเป็นคนออกหน้าออกตา หลังจากออกพรรษาแล้ว ภิกษุห้าร้อยรูปผู้เป็นศิษย์ของพระปุณณมันตานีบุตร เดินทางมาจากกรุงราชคฤห์เข้าถวายบังคมพระผู้พระผู้มีพระภาคเจ้า ณ เวฬุวันวิหาร พระพุทธองค์ทรงปฏิสันถารกับอาคันตุกะภิกษุ แล้วตรัสถามว่า ภิกษุรูปไหนหนอ ที่พวกภิกษุเพื่อนพรหมจรรย์ชาวชาติภูมิยกย่องว่า ตนเองเป็นผู้มักน้อย สันโดษ สงัด เงียบ ไม่คลุกคลีด้วยหมู่ ปรารถนาความเพียร สมบูรณ์ด้วยศีล ปัญญาวิมุตติและวิมุตติญาณทัสสนะแล้ว ยังกล่าวความมักน้อยเป็นต้น แก่ภิกษุทั้งหลายอีกด้วย เป็นผู้สอนแนะให้เข้าใจ ชี้ชวนภิกษุเพื่อนพรหมจรรย์ ให้เห็นแจ้ง ให้สมาทาน ให้อาจหาญ ให้ร่าเริง ภิกษุเหล่านั้นทูลตอบว่า พวกข้าพระองค์เดินทางมาจากกรุงกบิลพัสดุ์ ภิกษุรูปดังกล่าวชื่อว่าท่านพระปุณณมันตานีบุตร เป็นอุปัชฌาย์ของเหล่าข้าพระองค์ ให้พวกข้าพระองค์เดินทางล่วงหน้ามาเฝ้าพระองค์ก่อน ส่วนท่านเองจะติดตามมาเฝ้าภายหลัง เนื่องจากในขณะนั้นกรุงเวสาลีเกิดฝนแล้ง ข้าวกล้าตายเพราะถูกแดดเผา คนยากจนอดตาย ศพกราดเกลื่อนทั่วพระนคร อมนุษย์ได้กลิ่นซากศพก็พากันเข้ามาในพระนคร ผู้คนได้ตายเพิ่มขึ้นเพราะความปฏิกูลนั้น โรคระบาดก็เกิดแก่สัตว์ทั้งหลาย ชาวเวสาลีถูกภัยสามประการคือ ทุพภิกขภัย ภัยอันเกิดแต่ข้าวยากหมากแพง อมนุสภัย ภัยอันเกิดจากอมนุษย์ พวกภูตผีปีศาจต่างๆเป็นต้น และพยาธิภัย ภัยอันเกิดจากโรคเบียดเบียน พวกเจ้าลิจฉวีประชุมกันกล่าวว่า ได้ยินมาว่าพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นแล้วในโลก พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงแสดงธรรมเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ปวงสัตว์ ทรงมีอานุภาพมาก หากพระองค์เสด็จมาโปรด ภัยทุกอย่างก็จักสงบระงับไป จึงส่งเจ้าลิจฉวีชื่อมหาลิ ซึ่งเป็นผู้ที่พระเจ้าพิมพิสารโปรดปราน และอำมาตย์ผู้หนึ่ง เดินทางไปขอร้องพระเจ้าพิมพิสาร ให้ทูลอาราธนาพระพุทธองค์เสด็จไปกรุงเวสาลี พระศาสดาทรงพิจารณาว่าหากตรัสรัตนสูตรในกรุงเวสาลี นอกจากความเดือดร้อนจะสงบลง มหาชนชาววัชชีเมื่อได้ฟังพระสูตรนี้แล้ว ก็จะได้บรรลุมรรคผลเป็นจำนวนมาก จึงทรงรับคำทูลเชิญของพวกเจ้าลิจฉวี พระเจ้าพิมพิสารทรงสดับว่าพระพุทธองค์ทรงรับคำเชิญแล้ว ได้ตระเตรียมหนทางที่เสด็จให้ราบเรียบ ทรงส่งพระพุทธองค์พร้อมด้วยภิกษุห้าร้อยรูป เสด็จไปทางแม่น้ำคงคา พระราชารับสั่งให้โปรยดอกไม้ ยกธงชัยและเศวตฉัตรสองชั้น เพื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ตลอดทางใช้เวลาเดินทางห้าวันจึงถึงกรุงเวสาลี พระเจ้าลิจฉวีออกมารับเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงในแม่น้ำ ขณะนั้นมหาเมฆก็ตั้งขึ้นทั้งสี่ทิศ พอพระผู้มีพระภาคเจ้าย่างพระบาทแรกลงริมฝั่งแม่น้ำคงคา ฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก ในในที่ทุกแห่งน้ำไหลไปเพียงแค่เข่า แค่ขา แค่สะเอว ซากศพทั้งปวงถูกน้ำพัดพาลงไปสู่แม่น้ำคงคา พื้นดินก็สะอาดสะอ้าน พระพุทธองค์ประทับยืนใกล้ประตูพระนคร รับสั่งให้พระอานนท์สาธยายรัตนสูตร กล่าวสัจจวาจาอันอาศัยคุณของพระรัตนตรัย เพื่อกำจัดอุปัทวะเหล่านั้นที่ประตูเมือง แล้วประพรมน้ำพระพุทธมนต์ทั่วพระนคร พร้อมพวกเจ้าลิจฉวี เมื่อพระอานนท์กล่าวยังกินจิ พวกอมนุษย์ต่างพากันหนีออกจากพระนครไป อุปัทวะภัยทุกอย่างก็สงบลง มหาชนพากันออกมาบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยของหอม และดอกไม้เป็นต้น แล้วนำเสด็จพระองค์เข้าไปประทับยังสัณฐาคาร ในท่ามกลางพระนคร พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์และพระราชา แม้ท้าวสักกะจอมเทพก็ประทับนั่งใกล้กับเทวบริษัทในเทวโลกทั้งสอง พระพุทธองค์ได้ตรัสรัตนสูตรนั้นแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายอีกเจ็ดวัน ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา ความสวัสดีได้มีแก่ราชสกุลและมหาชน อุปัทวะทั้งปวงสงบลง การตรัสรู้ธรรมได้มีแก่สัตว์ทั้งหลายมากมาย ครั้งนั้นท้าวสักกะทรงดำริว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอาศัยคุณพระรัตนตรัย กระทำสัจจวาจา ทำความสวัสดีแก่ชาวพระนครแล้ว แม้เราเองก็พึงอาศัยคุณพระรัตนตรัย กล่าวเพื่อความสวัสดีแก่ชาวพระนครด้วย จึงตรัสสามคาถาสุดท้ายว่า ยานีทภูตานิสมาคตานิเป็นต้น จากนั้นพระพุทธองค์เสด็จกลับกรุงราชคฤห์ เหล่าเจ้าลิจฉวีทั้งหลายตามมาส่งเสด็จจนถึงแม่น้ำคงคา ด้วยเครื่องสักการะสัมมานะอันยิ่งใหญ่ บรรดานาคราชทั้งหลายในแม่น้ำคงคาคิดว่า มนุษย์กระทำการสักการะพระพุทธองค์ พวกเราจะไม่ทำอะไรบ้างหรือ ต่างพากันมาเฝ้ากราบทูลวิงวอนว่า ขอพระพุทธองค์ทรงโปรดอนุเคราะห์แก่พวกข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับนิมนต์ พวกนาคราชจึงนำเสด็จพระพุทธองค์พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ไปยังนาคพิภพ พระศาสดาทรงแสดงธรรมแก่นาคบริษัทตลอดราตรี ในวันที่สองนาคราชทั้งหลายพากันถวายมหาสักการะ และถวายมหาทานด้วยขาตนียะโภชนียะอันเป็นอันเป็นทิพย์ พระพุทธองค์ทรงอนุโมทนาแล้วก็เสด็จออกจากนาคพิภพเหล่าภูมิตเทวดา ก็คือเทวดาผู้อยู่ตามพื้นดิน และเทวดาทั้งหลายตราบถึงอกนิฏฐพรหม ก็ได้กระทำมหาสักการะโดยในในนี้เช่นกัน ในการที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมา พระเจ้าพิมพิสารได้นำเสด็จพระพุทธองค์กลับกรุงราชคฤห์ประทับที่พระเวฬุวันวิหาร พระศาสดาทรงทราบถึงความที่ภิกษุทั้งหลายมีความชื่นชมในอานุภาพของพระองค์ จึงตรัสว่าการบูชาอย่างพิเศษนี้ หาได้เกิดขึ้นด้วยพุทธานุภาพของเราไม่ ที่แท้แล้วเป็นอานุภาพของการบูชาที่มีประมาณน้อยของเราในอดีต ภิกษุเหล่านั้นจึงทูลขอพระวโรกาสให้ตรัสเหตุนั้น พระพุทธองค์ตรัสอดีตนิทานว่า ชนทั้งหลายได้กระทำหนทางราบเรียบตลอดระยะทางที่เสด็จนั้น ด้วยผลแห่งกรรมที่เราได้ถอนหญ้าที่ลานพระเจดีย์ของพระปัจเจกพุทธเจ้า ชนทั้งหลายได้บูชาเราด้วยด้วยราชดอกไม้นานาชนิดทั้งบนบกและในน้ำ ด้วยผลแห่งกรรมที่เราได้บูชาพระเจดีย์และอันเป็นและอันเป็นของพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น ด้วยดอกไม้ป่า ฝนที่ตกลงในกรุงเวสาลีนั้น ด้วยผลแห่งกรรมที่เราประพรมน้ำที่ลานพระเจดีย์ มนุษย์และเทวดาทั้งหลายได้ยกธงแผ่นผ้าและยกฉัตรซ้อนฉัตรขึ้น จนถึงอกนิฏฐพรหม เนื่องจากเราได้ยกธงและผูกฉัตรบูชาไว้ ที่พระเจดีย์ของพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น การบูชาพิเศษเพื่อเราครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยอานุภาพแห่งนาคเทพหรือว่าพรหม แต่บังเกิดขึ้นจากผลแห่งกุศลกรรมที่เราได้ทำเอาไว้ดังนี้ จากนั้นพระศาสดาเสด็จไปยังกรุงสาวัตถีเพื่อรับการถวายเชตวันวิหารตามคำทูลของอาราธนาอนาถบิณฑิกเศรษฐี มีข้อสันนิษฐานว่าการเสด็จกรุงสาวัตถีครั้งนี้ เพื่อไปรับการถวายเชตวันวิหารของอนาถบิณฑิกเศรษฐี แต่เมื่อรับแล้วการก่อสร้างคงจะยังไม่เรียบร้อยพอที่จะประทับจำพรรษาได้ จึงต้องเสด็จกลับกรุงราชคฤห์เพื่อให้ทันเวลาจำพรรษาที่สาม ความละเอียดเรื่องอนาถบิณฑิกะมหาอุบาสกอยู่ในระหว่างช่วงต้นของพรรษาที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงพรรษาที่ สี่สิบห้า พระปุณณมันตานีบุตรทราบว่าพระพุทธองค์เสด็จถึงกรุงสาวัตถีประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน จึงเดินทางจากกรุงกบิลพัสดุ์มาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ยังพระคันธกุฎี พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปฏิสันถาน และทรงแสดงธรรมกถาชื่ออนันตนัย ก็คือนัยอันไม่มีที่สิ้นสุด อันเป็นที่อาศัยกถาวัตถุสิบประการว่าปุณณะแม้กถานี้ก็ชื่อว่าอปิจฉกถา แปลว่ากถาว่าด้วยความมากน้อย และสันตุฏฐิกถาเช่นกัน แปลว่ากถาว่าด้วยความสันโดษ พระเถระสดับธรรมแล้ว ทูลลาพระศาสดาเข้าไปพักกลางวันอยู่ณโคนไม้แห่งหนึ่งในอันธวัน เพราะในเวลาหลังอาหารพระเชตวันจะพลุ้งพล่านไปด้วยมหาชนที่หลั่งไหลมา ส่วนอันธวันสงบสงัดควรแก่การบำเพ็ญเพียร หลังจากพระปุณณมันตานีบุตรเข้าไปพักผ่อนที่อันธวันแล้ว ภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปหาท่านพระสารีบุตรแจ้งว่าบัดนี้พระปุณณมันตานีบุตรออกจากพระคันธกุฎีไปยังอันธวันแล้ว ท่านพระสารีบุตรจึงรีบติดตามไป ด้วยประสงค์จะสนทนาธรรมบางประการ เห็นท่าน เห็นท่านพระปุณณมันตานีบุตรกำลังพักผ่อนที่โคนไม้ต้นหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรจึงนั่งพักอยู่ณโคนไม้อีกต้นหนึ่งไม่ไกลนัก ในเวลาเย็นออกจากที่พักผ่อนแล้ว ท่านพระสารีบุตรได้เข้าไปหาพระเถระ ต่างคนก็ต่างปราศัยแนะนำตนเอง ท่านพระสารีบุตรได้ถามปัญหาว่าด้วยการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ถามถึงลำดับวิสุทธิเจ็ดว่าผู้มีอายุ ท่านอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อศีลวิสุทธิ ก็คือความบริสุทธิ์หมดจดแห่งศีลหรือหนอ พระเถระได้วิสัชนาปัญหาที่ถามแล้วโดยลำดับว่า ศีลวิสุทธิเป็นประโยชน์แก่จิตตวิสุทธิ ความหมดจดแห่งศีลเป็นประโยชน์แก่ความหมดจดแก่จิต จิตตวิสุทธิเป็นประโยชน์แก่ทิฏฐิวิสุทธิ ความหมดจดแห่งจิตเป็นประโยชน์แก่ความหมดจดแห่งความเห็น ทิฏฐิวิสุทธิเป็นประโยชน์แก่กังขาวิตรณวิสุทธิ ความหมดจดแห่งทิฏฐิก็เป็นประโยชน์แก่ความลังเลสงสัย กังขาวิตรณ กังขาวิตรณวิสุทธิเป็นประโยชน์แก่มัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ ความหมดจดแห่งความกังวลสงสัย เป็นประโยชน์แก่ความหมดจดแก่ ความเห็น ญาณว่าอันนี้เป็นทาง อันนี้ไม่ใช่ทาง มัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ เป็นประโยชน์แก่ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ ความหมดจดแห่งการเห็นญาณว่าอันนั้นทาง อันนั้นไม่ใช่ทาง เป็นประโยชน์แก่ความหมดจด แห่งการเห็นปฏิปทาญาณ ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ เป็นประโยชน์แก่ญาณทัศนวิสุทธิ ความหมดจดแห่งความเห็นปฏิปทาญาณ เป็นประโยชน์แก่ ความหมดจด แก่การเห็นญาณ ญาณทัศนวิสุทธิ เป็นประโยชน์แก่อนุปาทาปรินิพพาน อันสุดท้าย ความหมดจดแห่งญาณทัศนะหรือการเห็นด้วยญาณ เป็นประโยชน์แก่การปรินิพพานโดยหมดสิ้นกิเลส อันมีข้ออุปมาด้วยรถเจ็ดผัด ดังแสดงไว้ในรัฐวินีตสูตร กระผมประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่ออนุปาทาปรินิพพาน พระเถระทั้งสองท่านถามและตอบกัน ด้วยปัญหาในเรื่องที่เกี่ยวกับกถาวัตถุสิบประการเท่านั้น ท่านพระสารีบุตรกล่าวว่า นับว่าเป็นลาภอันดีของกระผม และเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายที่ได้พบเห็นได้นั่งใกล้พระปุณณมันตานีบุตร ส่วนท่านพระปุณณเถระก็กล่าวว่า ท่านผู้เจริญ กระผมกำลังพูดอยู่กับท่านผู้เป็นอัครสาวก ที่ทรงคุณคล้ายพระศาสดา ธรรมอันท่านเลือกเฟ้นมาถามด้วยปัญญาอันลึกซึ้งแท้ เยี่ยงพระสาวกผู้รู้ทั่ว ถึงคำสอนของพระศาสดาโดยถ่องแท้ จะพึงถามเป็นลาภของเพื่อนพรหมจรรย์โดยแท้ พระเถระทั้งสองก็ต่างชื่นชมยินดีภาษิตของกันและกัน พระศาสดาทรงสรรเสริญว่าพระปุณณมันตานีบุตรเถระเป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในการแสดงธรรม ไม่ปรากฏหลักฐานว่าท่านปุณณมันตานีบุตรเถระปรินิพพานเมื่อใด และที่ใด พระอานนท์ได้รับฟังกถาวัตถุสิบจากการแสดงของพระปุณณมันตานีบุตรเถระได้บรรลุโสดาปัตติผลในพรรษานี้